นี่ นายกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ ทำเช่นนั้นไม่ได้ ฉันไม่ได้พยายามด้วยซ้ำ แต่นายลงไปนอนแล้ว กระจอกเกินไป
รับฝ่ามือมังกรนี่ไป
น้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด อะไรกัน ระดับการบ่มเพาะของนาย นายไม่ใช่คู่ปรับสำหรับเราเมื่อกี้
ถ้าอย่างนั้นฉันต้องขอบคุณปรมาจารย์หลี่สำหรับการให้พรของเขา
อย่าเป็นคนใจร้ายขนาดนั้น สุดโต่งตงเหออี้
ฟ้าคะนองสวรรค์ ทำไมมันมาอีกแล้ว
ดูตรงนั้น นั่นคฤหาสน์สหภาพอัสดงไม่ใช่หรอ ดูเหมือนมีคนกำลังตกลงมา นั่น นั่นคือมังกรวิญญาณซูกงกับเฉินซือกงกำลังต่อสู้กันตัวต่อตัว
อะไรนะ
พวกเขาเป็นผู้เยี่ยมยุทธชั้นนำในบัญชีหมิงไม่ใช่หรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ